สวัสดีครับพบกับผม Narong Channel คลิปนี้นะครับ เรามาฟังคอมเมนต์ของชาวเขมรกันดูนะครับ ว่าเขามีความคิดเห็นยังไงนะครับ หลังจากที่ประเทศไทยเนี่ยสั่งปิดด่าน แล้วก็ปิดทุกช่องทางเลยนะครับ ตามแดนชายแดนไทยกัมพูชา ล่าสุดก็เกิดความวุ่นวายนะกลาโหมของชาวเขมรนะครับ ที่ไม่สามารถเข้าไปดินแดนของตัวเองได้นะครับ หลังจากที่ทางการของไทยเนี่ยได้ทำการปิดด่านแล้วก็เกิดความไม่พอใจนะครับของชาวเขมรนะครับ บอกว่าถ้าไทยปิดด่านเนี่ยประเทศไทยเนี่ยจะเจ๊งแน่ๆ สารพัดเรื่องราวนะครับที่ชาวเขมรที่ได้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ โอ้ยครับทุกคนครับมาเรามาฟังคอมเมนต์ของชาวเขมรดูนะครับ ว่าเขามีความคิดเห็นและมุมมองยังไงนะครับ หลังจากที่ไทยกัมพูชาปิดชายแดนปิดถาวรแล้วนะครับ แล้วมาฟังคอมเมนต์ชาวเขมรคนแรกนะครับคนนี้เขาบอกว่าโจรไทยคนนี้ทุจริตมันผิดหมดแหละ แล้วบอกว่ากัมพูชาจะกลับไปโกงอีก โจรคนนี้ขโมยที่ดินคนอื่นมันทุจริตมากๆทุจริตมากๆ เด็กกัมพูชาที่เคยถูกไทยปกครองโปรดใช้มันอีกครั้ง <laughs> สารพัดนะของชาวกัมพูชานะครับ ทุกคนคอมเมนต์ต่อมานะครับชาวกัมพูชาคนนี้เขาบอกว่าที่จริงอ่ะมันกลับกลายเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งไม่ดี และทำให้คนงานกลัวและหนีไปหมดนะเหมือนสาเหตุที่เขาบอกว่าสาเหตุที่เราปิดด่านก็คือกลัวแรงงานเขมรเนี่ยกลับประเทศหมดประมาณนั้นนะครับนะ <laughs> ความคิดต่อมานะครับของคนเขมรคนนี้นะครับเขาบอกว่าเราทุกคนเนี่ยสนับสนุนรัฐบาลและผู้นำทุกระดับที่ดูแลประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และแผ่นดินอันรุ่งโรจน์ของเราชาวเขมรเป็นอย่างดี <laughs> มาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่เอาของไทยไปหมดเลยนะเนี่ยเคยมีอะไรเป็นของตัวเองหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับคอมเมนต์ต่อมานะครับเขมรคนนี้เขาบอกว่าอโชสยามเราสนับสนุนอโชสยามอะไร <laughs> คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้นะเขาบอกว่าทั้งนี้นะชาวเขมรฮุนเซนมีอำนาจในดินแดนนี้มาเป็นเวลา30กว่าปีแล้วแต่กลับถูกปล้นด้วยอำนาจจากพวกเขา อันนี้เขา บ่นฝั่งตรงข้ามหรือเปล่านะครับนะ บ่นท่านฮุนหรือเปล่านะครับว่าโดน อำนาจของฮุนเซนเนี่ยปล้น นะ ประมาณนี้นะครับ ความคิดต่อมานะครับคนนี้นะเขาบอกว่า โจรสยามมันพังมาก <laughs> ถ้ามันปิดแล้วเราปิดตลอดไปอย่าเปิดอย่าให้โจรสยามมันดูถูกเราด้วย นะ ปิดก็ปิดไปเลยโอ้โหอันนี้คนไทยยิ่งชอบเลยนะ คนไทยยิ่งชอบเลยนะถ้าจะปิดก็ปิดไปเลย อย่าให้ คนไทยเนี่ยมาดูถูกว่างั้น <laughs> ความคิดต่อมานะครับคนนี้เนี่ยชาวเขมรคนนี้เนี่ยเขาบอกว่า ถ้าไม่ปิด คนงานเขมรก็จะออกไปจนหมดงาน นะ งานก่อสร้างติดขัดรอไปก่อน ชาวเขมร บอกเลยนะครับ นะ ที่จริงแล้วเนี่ยไม่ได้ติดขัดอะไรเลยนะ ไม่ได้ติดขัดอะไรเลยครับนะไม่ได้กลัวเลย ที่ปิดด่านก็คือไม่ได้กลัวที่ กลัวแรงงานเขมรจะกลับไปหมด นะไม่เห็นแล้วว่าตอนนี้ ชาวพม่าเขามาอัดคลิปบอกแล้ว ฮะกลับไปเลยนะเขมรกลับไปเลย นะก่อสร้างไม่ทำใช่ไหม เดี๋ยวพม่าจะทำเองเป็นไงล่ะ ตอนนี้มาทั้งพม่ามาทั้งลาวเต็มไปหมด นะ ใครบอกว่าไม่มีคนงานล่ะครับคิดผิดแล้วนะคิดผิดแล้วฮะ ความคิดเห็นต่อมานะของคนเขมรคนนี้นะเขาบอกว่าให้สยามปิดไปเลยนะปิดแม่น้ำอีก ปิดให้หมด ยังไงเขมรก็ไม่ลำบาก โอ้โห สุดจัดเลย ไม่ลำบากนะครับตอนนี้ ไม่เห็นแต่ละคลิปออกมาเหรอ ประชาชนเนี่ยเขา อยู่ไม่ได้แล้วตอนเนี้ย ความคิดต่อมานะครับชาวเขมรคนนี้เขาบอกว่า ถ้าเป็นหลักฐานการลุกลานของไทยไม่ควรส่งคืนให้ไทย <laughs> ไม่ควรส่งคืนให้ไทย ความคิดต่อมานะครับ เขมรคนนี้เขาบอกว่าผู้ลุกลาน เขมร ก็ต้องไปฟ้องศาลยุติธรรม ระหว่างประเทศและรอศาลแบบนี้ อย่าให้เสี่ยม มายึดของเราไปได้ โอ้โห ความคิดต่อมานะครับ เขมรนี้ก็สุดยอดเหมือนกันนะคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ต่อมานะของเขมรนะคนนี้เขาบอกว่า คนไทยเนี่ยก็หน้าตาเหมือนคนชาติอื่นในโลก แต่คนไทยคนนี้เนี่ยมีนิสัยเหมือนสัตว์เดรัจฉานไม่มีจิตสำนึกเป็นมนุษย์เพียงคนเดียวในโลก <laughs> นี่ อะไรของเขาเนี่ย ฮะ ความคิดต่อมานะครับ คนนี้นะครับบอกว่า โจรสยามบุกกัมพูชาตลอดเลย ทำให้กัมพูชาต้องลำบาก เพราะโจรสยาม จนกระทั่งเราป้องกันตัวตั้งแต่โจรสยาม ลำปา และลำปาตะโกนบอกฝรั่งว่าเป็นเหยื่อ กลอุบายของโจรสยาม หาว่าเราไปปล้นเขาอีก สุดจัดจริงๆนะ ความคิดต่อมานะครับเขมรคนนี้เขาบอกว่าสยาม ปล้นจากอดีตไม่เหนื่อยที่จะผูกมัดปัจจุบันครับท่าน ความคิดต่อมานะครับ คนนี้เขาบอกว่า อันนี้อะไรเนี่ย คนไทยก็หน้าตาเหมือนคนชาติอื่นเอานะอันนี้อ่านไปแล้วนะครับแต่คนไทย มีนิสัยเดรัจฉานไม่มีจิตสำนึกเป็นมนุษย์เพียงคนเดียวในโลกโอ้โห สุดจัดเลย <laughs> ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าไม่หรอกประเทศไทยเป็นขโมย เม็กซิโกไม่ใช่ประเทศอันเกี่ยวอะไรกับเม็กซิโก เรียนน้อยนะเราในกัมพูชาเนี่ยเป็นประเทศที่เรียนน้อยนะความรู้นี่ไม่ค่อยจะมี นะครับ จะพิมพ์แล้วก็พิมพ์ตกนี่ผมแปลเป็นไทยให้แล้วนะ <laughs> ความคิดเห็นต่อมานะครับของคนเขมรคนนี้นะครับว่า ผู้กำกับ อะไรเนี่ย ผู้กำกับของไทยก็เหมือนกับประมาณว่านายกนั่นแหละนะ เหมือนว่า ผู้กำกับของไทย ไม่สามารถควบคุมทหารของตัวเองได้แบบนี้ ระวังเจอทหารกัมพูชาแน่นอน จบสิ้นแล้วเสี่ยมสยาม สุดจัดเลย จบสิ้นแล้วเสี่ยมสยามสุดยอดมากๆนี่เลยครับทุกคน ฮะเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่ทุกคนได้ฟัง คอมเมนต์นะครับนะแต่ละคอมเมนต์ของ กัมพูชาเนี่ยโอ้โห ผมบอกเลยว่าเนี่ย สุดจัดจริงๆนะ แต่ละคอมเมนต์เนี่ยไม่ต้องห่วงเลย ยกนิ้วให้เลยนะ ยังมีต่ออีกนะครับนะคอมเมนต์ต่อมานะครับเขมรคนนี้เนี่ยเขาบอกว่า ฉันมีจมูกเป็นของตัวเอง ฉันปฏิเสธที่จะเรียนรู้ที่จะหายใจ ฉันจะยืมจมูกตัวเองจริงๆฉันไม่อยากได้มันมาจริงๆฉันรู้สึกว่าเสื่อมนี่แหละที่จะอยากได้ของเขมร โอ้โหอะไร ของเขา ฮะ สุดจัด มีอะไรอีกไหมนะครับ ความคิดต่อมานะครับเขมรคนนี้นะครับเขาบอกว่า ปิดมันซะ ปิดให้หมดเลยปิดเราชาวเขมรไม่มีใครปวดหัวแน่นอน ไม่มีใครปวดหัวแน่นอน ความคิดต่อมานะครับ เขมรคนนี้นะครับเขาบอกว่าทุกวันฉันไม่เคยได้กินเพราะประเทศไทยและเอเชียเลย ไม่ต้องเอามาเข้าเขตเขมรของฉัน ฮะ มีไม่แต่ประเทศไทยเท่านั้น ปิดครั้งเดียว3 ปี 8 เดือน 20 วัน อันนี้ฉันไม่ตายหรอกปิดแค่นี้ฉันไม่ตายหรอกเขมรไม่มีวันตายประเทศไทยและเอเชียเท่านั้นที่จะเป็นวันที่ล้มละลาย ปิดพร้อมกันแบบนี้ ไม่ค่อยคุยกับคนไทยเลยตอนนี้ฉันสนับสนุนการปิดเขตเขมรของฉันดีมาก <laughs> สนับสนุนโอ้โหสนับสนุนการปิด นานๆจะได้อ่าน คอมเมนต์ของชาวกัมพูชานะครับ เขมรคนนี้นะครับว่าปิดให้ดีอย่าให้พวกโจรสยามมีข้ออ้างอีกต่อไปเนี่ย หาว่าเรา มีข้ออ้างอีก โอ้โห สุดยอดนะ ความคิดต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าข้างหลังกองทัพสยามมีกษัตริย์ เสียนอยู่ข้างหลัง คอมเมนต์เขมรนะครับคนนี้เขาบอกว่า เขมรไม่เคยกลัวประเทศไทยเลยไม่เคยกลัวโจรสยามเลย ไม่กลัวจริงๆยอมรับนะ <laughs> คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้นะเขาบอกว่าเขมร ก็ต้องปิดด้วย เพื่อสยามจะได้ไม่เหยียบย่ำดินแดนและวัดเขมร สยามอย่าก่อไฟมานอนในดินแดนเขมรสยามทำความชั่วและประกาศว่าตนเป็นวันอันสูงสุด วะ วะวะวะ หาว่าเราไปเหยียบย่ำดินแดนเขา ตาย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  คนนี้นะเขาบอกว่า เขมรอยู่ในอันดับหนึ่งในเอเชียโอ้โหไม่เหมือน บรรพบุรุษของโจรสยาม ยังไงก็เป็นโจรสยาม ตลอด โอ้โห ความคิดต่อมานะครับ คนนี้มาแนวออกแนวนะครับทุกคน <laughs> คอมเมนต์ เขมรคนนี้ครับว่า ยอมรับว่าก๋วยเตี๋ยวไทยอร่อยอร่อยโอ้ <laughs> โอ้โหขอบคุณครับนะก๋วยเตี๋ยวไทยอร่อยอยู่แล้วนะครับนะ อร่อยอยู่แล้ว <laughs> คนนี้ก็ว่าเขมรไม่เคยมีปัญหาเลยมีแต่ไทยนี่แหละชอบมาสร้างปัญหาให้กับเขมรอยู่เรื่อย จบสิ้น จบสิ้น <laughs> หาว่าเราไปสร้างปัญหาให้เขาอีกแล้ว โอ้ตายตายตายนะคอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เนี่ยเขาบอกว่า ให้ตำรวจทหารพร้อมปกป้องชายแดนเขมรไทย รัดเข็มขัด มารัดเข็มขัดด้วยเจตนาร้ายเข้าจังหวัดติดไทย โจรสยาม ไม่ต้องส่งน้ำมันมาหรอกยังไงเขมรก็ไม่ได้ลำบาก สุดยอดจริงๆนะครับไม่ลำบากนะครับ ความคิดต่อมานะครับ เขมรคนนี้เขาบอกว่า ร่วมอาสาเป็นชาตินิยมเขมร เขมรต้องสู้ไปด้วยกัน เสื่อมสยาม อะไรเนี่ยเสื่อมสยามไทยปิดเขมรก็ปิดไม่เคยเกรงกลัวไทยสักนิด นะ ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า อยากปิดก็ปิดไปเลย เขมรไม่เคยลำบากอยู่แล้วโอเคไม่ลำบากนะครับนะคนนี้เขาบอกว่าปิดอีกนิดนึงชาวนาขายผักผลไม้ชาวสยามผูกคอตายแล้วเมื่อวานก็ฆ่าไปอีกหนึ่งศพฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โห ความคิดต่อมานะครับเขมรคนนี้เขาบอกว่า ควรปิดทุกอย่าง ปิดให้หมดประเทศไทยก็อย่าเข้ามาเด็ดขาด โอ้โห คอมเมนต์ต่อมานะครับเขมรคนนี้เขาบอกว่า คำว่าแก้วในภาษาเขมรไม่มีแก้วจะเรียกว่าไม่ถูกต้องได้อย่างไรจึงพูดได้ยาก ภาษาเขมรก็ไม่ดีเหมือนกัน แต่ก็ยังดีกว่าภาษาไทยโหทุกวันนี้แหมพูดกันไทยพูดไทยกันเย็นฉ่ำเลยนะทุกวันเนี่ยโอ้โห ไทยกันยับเลยทุกวันนี้ทำเป็น ความคิดต่อมานะครับคนนี้ว่า กัมพูชาจะกล้าเข้าสยามไหม ถ้าเข้าจะโดนสยามถล่มแน่นอน <laughs> โอเคครับประมาณนี้นะครับทุกคนนะนี่แหละ คอมเมนต์ของชาวกัมพูชาหลังจากที่ ได้รู้ว่า ไทยเนี่ยเอามาตรการแข็งใส่แล้วปิดทุกด่านเลยปิดถาวรเลยงานนี้จะเป็นยังไงก็ต้องรอดูต่อไปนะครับทุกคนโอเคครับเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทุกคนได้ฟังคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ของ ชาวเขมรชาวกัมพูชาแล้วทุกคนมีความคิดเห็นก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับแต่ใครชอบก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า Narong Channel สวัสดีครับ